พอเราอายุมากขึ้นช่องคลอดมันจะแห้งผิดปกติอะค่ะ
หลังทำการบ้านกับแฟนนะคะก็จะมีตกขาวสีขาวปนเทาอะค่ะไหลออกมาด้วยแล้วน้องสาวอะก็มีกลิ่นเป็นมาประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
การเกิดกลิ่นที่บริเวณจุดซ่อนเร้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ โดยสาเหตุก็มาจากสุขอนามัยที่มันไม่ดี หรือว่าอาจจะเกิดจากความอับชื้นค่ะ จากการสวมใส่เสื้อผ้าที่มันระบายอากาศได้ไม่ดี รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
พี่อะเป็นคนที่รักษาความสะอาดเนี่ยประมาณนึงเลยนะคะแต่พอพักหลังสิคะอืมมีตกขาวอะค่ะ
ปัญหาของการตกขาวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ว่าหากมันมีสีแล้วก็กลิ่นที่มันแปลกไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอันตรายได้ในอนาคตค่ะ
พี่ลองหาวิธีการแก้ไขมาหลายวิธีแล้วแต่อาการก็ยังไม่หายไป
ตอนแรกอะค่ะก็รู้สึกเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจไปพักนึงอะค่ะ
จริงๆแล้วมันมีวิธีการแก้ไขได้หลายแบบเลยค่ะ มันก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะสะดวกที่จะใช้วิธีการแบบไหน ซึ่งการที่เราจะใช้เวชสำอางบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ย จะต้องมีการระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อยค่ะ อย่างเช่น NAKIZ Lively Serum ตัวนี้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามีค่า พี เอช เพียง สี่จุดหนึ่งห้า ซึ่งอ่อนโยนต่อผิวบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะ วิธีการใช้นะคะก็แค่ใช้ทาบริเวณปากช่องคลอด ลึกลงไปประมาณ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ทาเป็นประจำหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้หลังจากใช้ไปประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
หลังจากใช้มาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็รู้สึกว่าไม่เป็นกังวลกับปัญหาเหล่านั้นอีกเลยค่ะ
ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะไม่เจอเลยค่ะ
NAKIZ Lively Serum ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานการควบคุม กำกับกระบวนการผลิตแบบอินทรีย์ ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากสถาบันระดับโลก อย่าง Dermscan Asia แล้วก็ยังปราศจากน้ำหอม สี และสารพาราเบนค่ะ